สวัสดีค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะอ้าวพี่จีอะไรปักจมูกเราแล้วเนี่ย เดี๋ยวแม่แหม่มจะเตรียม โอ้โดนดอกหญ้าอะไรปักจมูก เดี๋ยวแม่แหม่มจะเตรียมทำอาหารให้พ่อแว่นค่ะ แล้ววันนี้มันจะใช้วัตถุดิบก็คือหัวไชเท้า หัวไชเท้าเรามีอยู่ที่แปลงอ่ะ เนี่ยค่ะ ปลูกผักอยู่ใกล้ๆบ้านก็วิ่งไปเก็บได้ เดี๋ยวไปเก็บหัวไชเท้าก่อนค่ะ หัวไชเท้านะคะ จะช่วยแก้อาการเจ็บคอด้วยแหละ ก็เดี๋ยวจะเอาไปกินกับปลาย่างใช่ไหมคะ กินกับปลาย่างเสร็จปุ๊บแล้วก็ มีปลานี่ค่ะปลาหมึกหนวดปลาหมึกยักษ์ จะไปกินกับหนวดปลาหมึกยักษ์นะคะ <laughs> ตอนนี้ตลกมากเลยอะอะไรเนี่ย <laughs> เดี๋ยวไปดูข้างในกันค่ะ หัวไชเท้าแม่แหม่ม <laughs> ตลกไหม โอเค เดี๋ยวแม่แหม่มจะไปผัดยากิโซบะก่อนค่ะ นี่ค่ะหัวไชเท้าที่แม่แหม่มไปเก็บมาใช่ไหมคะ สไลด์ให้พ่อแว่นเป็นเส้นแล้วนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือ ปลาหมึกยักษ์ค่ะ ที่เขากินสดเป็นซาชิมิค่ะ เขามีขายนะ เนี่ยเราก็เอามาหั่น เป็นชิ้นบางๆค่ะ แล้วเวลากินเนี่ยก็จะกินกับ วาซาบินะคะ โชยุนะ เนี่ยค่ะ เราหั่นกินเองที่บ้านเราก็จะเอาชิ้นหนาๆหน่อยก็ได้ค่ะ แล้วที่เหลือเนี่ยแม่แหม่มก็จะเอาไปใส่จะทำทาโกยากิกินนะคะ ไปทำทาโกยากิกิน แล้วค่ะอาหารของพ่อแว่นค่ะ ที่พ่อแว่นโทรมาแล้วนะคะ บอกอีก 25 นาทีจะถึงบ้านให้ทำอาหารหน่อย <laughs> นี่ค่ะแนะนำเพื่อนนะ ถ้าจะซื้อยากิโซบะซื้อยี่ห้อนี้นะคะ ก็เวลาจะไปซื้อก็แคปรูปไป ยี่ห้อนี้นะคะ อร่อยค่ะ เทคนิคนะคะ การผัดยากิโซบะไม่ให้อืดนะคะ ก็คือการผัดแยกเส้นนะคะ แล้วก็แยกผักนะคะแล้วจึงเอามาผสมกันค่ะ ก็จะอร่อยแล้วก็ไม่อืดนะ ก็จะใส่กระเทียมไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะ ผัด เนื้อสัตว์ก่อนนะคะ ใส่ผักที่แข็งๆไปผัดก่อน ก็ใส่ผักไปค่ะ ก็เอาผงยากิโซบะนะคะ ใส่ไปผัด เราต้องแบ่งไว้ด้วยนะคะ ใส่ตอนผัดเส้นด้วย แล้วก็ใส่ตอนเนี่ยค่ะ ที่ผัดผักด้วยค่ะ โอเค นี่ค่ะ ใส่น้ำมันไปใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่เส้นยากิโซบะไปค่ะ แล้วก็จะใส่ผงยากิโซบะ นี่ค่ะ เสร็จปุ๊บแล้วใช่ไหม ไหนไหนไหน เดี๋ยวก่อน แล้วก็ใส่ผักลงไปใช่ไหมคะ พอใส่ผักลงไปนะ เราก็ใส่ถั่วงอกค่ะ แล้วก็แค่ผัดให้เข้ากันก็เป็นอาเสร็จค่ะ ยากิโซบะ เนี่ยพ่อแว่นซื้อของขวัญ
โมซื้อมาให้
Noa บอกว่าโดนเพื่อนแกล้งใช่ไหมพ่อเลยซื้อสั่งอันนี้มาให้จากเน็ตเลย อะไรอ่ะ
แต่でこばいじゃないじゃん。
<laughs>
だから目はね。
เขาไม่ได้ต่อยอย่างกันอ่ะเอ้
男の子痛くない、男の子痛くないって言ってる。
ย <laughs> เดี๋ยวแม่จะสอนกันอ่ะ นะคะ แล้วก็ เส้นเนี่ยจะไม่อืดค่ะ เส้นจะไม่อืดนะ เก็บไว้นานนะคะ หมายถึงแบบว่าเย็นแล้วก็ยังอร่อยค่ะ โอเค
優しいね。
โอเค ก็เอากุ้งมาไว้ข้างบนหน่อย โอเค โอ้ยน่ากินมาก
ขนมปังปิ้งด้วยนะ
อาหารของพ่อแว่นแม่แหม่มก็เตรียมไว้ประมาณนี้นะคะ ผัดยากิโซบะ เดี๋ยวตักข้าวมาให้พ่อแว่นค่ะ ไหม เดี๋ยวแม่เอา
เดี๋ยวนี่มอเตอร์ไซค์มาเนี่ยต้องไปเก็บแช่
เดี๋ยวแช่แข็ง
นะแม่เดี๋ยวชักคนดูได้ว่ามอเตอร์ไซค์นะ いただきます。
เสียดายพี่มัดยังลูก
いただきます。
พ่อแว่นกินนัตโตะอีกแล้ว เดี๋ยวแม่แหม่มอยากจะ กินผัดกะเพราจากพริกแห้งค่ะ นี่รู้ไหมว่าจริงๆแล้วอ่ะผัดกะเพรานะคะ ถ้าเราใช้พริกแห้งผัดนะ
パパそうね。
มันจะเผ็ดแล้วเผ็ดหอมอร่อยกว่าพริกสดค่ะ
パパがタイパの海とっても綺麗になったんだよ。
เดี๋ยววันนี้
ゴミも、
本当に
แม่จะผัดกะเพรา
そう、ゴミもないの。
ใส่พริกแห้งกิน
ピンもなかったの？
そう。
じゃあタコは何個？
ไม่โหตัวใหญ่อะ
うん。
แม่จ๋าหนูเห็นเต่าด้วยนะแต่ว่ายังไม่มีเลยอะ
เห็นในทีวีใช่ไหม เห็นเต่านี่คือเห็นในทีวีใช่ไหม
แม่จ๋าหนูชอบเต่าโปเกมอนแล้วก็ตัวนี้นะมันจะมีเคมูดีออกมาแล้วก็ร้องไห้อะแม่
อ๋อชอบเต่าโปเกมอนเหรอ
ใช่
อืม
パパおいしい。
อันนี้ชอบขนมปังเอาอะไรอีกไหม
おいしいよ。พอแล้ว
เอากีวีที่
เยอะ
แม่หนูก็อยากกินขนมป
เป็นอะไรของพ่อ
อืม
อ้าว ไหนบอกว่าอิ่มแล้วไง
食べてみよう。焼きそばパンで食べて。
お母さん、じゃあパパこれね。じゃあパパしてやろう。ねえ、じゃあ分けてくれない？全然食べれない。
うん。これはก็ชอบทักทายไหมดูป่ะ
あー、
เอาอะไรอ่ะ
焼きそばパンがさま。
いた
ที่จะเอาอะไรเอาช้อนเหรอ
うん。ไม่เป็นไรได้นี่ก็ได้เดี๋ยวนะนั่งก่อน
ー。のたカフェの食べたいな。
Noa หนูจะอิ่มหรือไม่อิ่มกันแน่เนี่ยแม่งง
だから食べてもいいよ。
あ、食べたい食べたいだって食べたからね。
ソースかけて食べてほら、これ。焼きそばパン、ほら。
あ、
パパ作ってあげたから食べてほら、焼きそばパン。
そうちゃん焼きそばパンで嫌いなのなぜこれだけいいの。
Noa ชอบกินปังอย่างเดียวพ่อ
えうん、だよ。เอามาซอสหน่อยสิ
パパ。
ได้ได้
パパでもね、Noa ちゃんがね。
もう食べ過ぎかな、これ。
そう、じゃあ食べてあげる。
いいよ、パパ食べるから大丈夫。
Noa จะเอาซอสอะไรพ่อ
ソース、ソース、ソース焼きそばが。
ソース焼きそば。
ต้องมีซอสที่ข้างในอ่ะ
มีด้วยเหรอ
อ๋อซอสอะไรก็ได้เนี่ยอุสตาซอส
おー、おー、なんでなんだ。
อ่ะนี่ก็
เทนด้งซอส แว่นกินยากิโซบะปังค่ะ
あーって口やっちゃダメだよ。
โอ้แล้วก็ใส่ซอสอีกแล้วก็กินอีก พ่อเอ้
อืม
ย
あー、じゃああなたも食べてよ。
อืมกินไปถึงอ้วนเนาะ
อ้วนดิ
น่าจะใส่เนื้อดีกว่ามั้ง
Noa ใส่เนยไหม
ใส่ฮาชิมิไหม
ใส่น้ำผึ้งไหม
อืมอืม
อร่อยเนี่ย
เดี๋ยวแม่ใส่น้ำผึ้งให้นะ
ถ้าใส่ซอสจะอร่อยไหมนะ
ใส่น้ำผึ้งมันยังหวานๆนะสิ
อืม อร่อยนะ焼きそばกินนะ
พ่อแม่ทำให้หาต่อให้หน่อยอ่ะ
อ้าวใส่ไปแล้ว <laughs> ไม่บอก
ใส่หาต่อ
กินไว้ก่อนลูก
อื
อื
มอร่อย
ม
หัวไชเท้าจากคาตาเกะของเรา
อืมมันจะขึ้นมาแล้วเหรอ
ไหนคุณกับกูไม่นอนเนี่ย
อ๋อいけるマイクだ
พี่จีอยู่ใต้โต๊ะอีกแล้ว
อืม
やばい。
พี่จี ใครอยู่ใต้โต๊ะตาหวานนะเนี่ย พี่จีก็อ้วนแล้วนะอ้วนแล้วนะ
แม่หมอ
ตาหวานนะเนี่ย
ทำมาทำไม่ถึงเหรอ いる
น่าชอบกินปลาย่างวันนี้ก็กินไปแล้ว
อืม
パパ。
โอ้ อืม
どうしてกินหน่อยปะ
あっちも来てたのよ、ここで。
จะโชว์พริกแห้งนี่ พริกแห้งอันนี้คือพริกที่แม่แหม่มปลูกนะคะปลูกแล้วก็ตากแดดเป็นกระปุกหนึ่งเลย ระวังเผ็ดเราเป็นคนกินไม่เผ็ดมากอะค่ะทำขนาดนี้โอ้โหกินได้ไม่รู้กี่ปีแล้วแม่แหม่มอะ
おかわりできんね。
ตักข้าวน้องอาตักให้พ่อหน่อยลูก ตักข้าวให้พ่อหน่อย2 เม็ด
รอ รอน่ะ
อ่ะร้อนเหรอ เดี๋ยวแม่ตักให้ก็ได้ ถือถ้วยมา โอเคอ่ะไป โอเคมาเอาไปให้พ่อไป
ป๊าป๊า
なんだこれ、優しいね。
ค่ะผัดกะเพราพริกแห้งของแม่แหม่มนะคะโอ้โหแม่แหม่มชอบแบบนี้มันจะแบบว่าเผ็ดหอมๆนะ แล้วเราก็กินเคียงนะคะกับไข่ต้มหมูยอก็ได้นะคะแล้วก็ กุนเชียงก็ได้นะคะแตงกวานะกินคู่กันนะคะกับของเคียงมันจะได้ไม่เผ็ดมากลองทำดูนะคะใช้พริกแห้งเนาะ จะอร่อยมากๆค่ะค่ะพอลูกกินเสร็จกันก็มาดูการ์ตูนกันอีกแล้ว Noa สวัสดีคุณลุงคุณป้าแบบไทยก่อนค่ะ ดูไอ้ตูดหมา <laughs> Noa ทำดีๆสิเอาหน้าทิพ
โอ้
โอเคคลิปนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ อุ้ยตัวแสบจริงๆเลย
これね、カップのちゃんに。